เสียงที่ดีมันไม่ใช่แค่ดังอย่างเดียวครับ แต่เราจะต้องคำนึงถึงความเป็น High Fidelity กูฟังเพลงไทยกับไททศมิตร PSC Land Sound ก็ได้รับความไว้วางใจมาดูแลระบบเสียงอีกครั้งนะครับ โดยที่ครั้งนี้เรานำ VTX Series V25 นะครับ เป็นลำโพงหลักนะครับจำนวนทั้งหมด 10 ใบ ร่วมกับ Subwoofer VTX S28 Cardioid Mode และ G28 ในแบบปกติเพื่อความสมบูรณ์แบบของความถี่ต่ำ ประกอบไปด้วยส่วนเสริมในตำแหน่งพิเศษต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Front Fill นะครับ เป็น VTX A12 Series Outfield นะครับ Stack A12 Series รวมไปถึงเรายังคงนำซีรีส์อมตะนะครับ อย่าง Vertex นะครับ มาทำเป็น delay ซึ่งสิ่งนี้นะครับ ถึงแม้ว่าระยะของลำโพง VTX V25 เนี่ยครับสามารถครอบคลุมพื้นที่ได้ครบถ้วนแล้ว แต่เพียงแต่เราต้องการความชัดเจนให้กับผู้ชมในทุกๆตำแหน่งนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของ side fill บนเวทีนะครับเราก็ยังคงใช้ JBL VRX Series นะครับจะเป็น VRX 932 LAP เป็น Active นะครับบวกกับ Subwoofer ในรหัส 918 SP นะครับซึ่งจะทำให้เสียงในบนเวทีนะครับเป็นการตอบสนองอย่าง Full Range นะครับให้ความสนุกให้กับนักดนตรี และใช้สื่อสารบนเวทีได้ด้วยครับ ในส่วนของไมโครโฟนเราใช้ Shure ทั้งระบบ ไม่ว่าจะเป็น Instrument เครื่องดนตรี Beta Series KSM Series และโดยเฉพาะ Wireless Microphone เราเลือกใช้ Xient Series ในตระกูลของ Receiver เรามีทั้งแบบ Dual Channel นะครับ แล้วก็อย่าง Quad Channel เพื่อให้จำนวน Channel เพียงพอต่อความต้องการนะครับ ส่วนของ In-Ear Monitor นะครับ พิเศษเหมือนเดิมนะครับ ยังคงใช้ในรหัส Flagship PSM 1000 Series นะครับ ก็สมบูรณ์แบบสำหรับนักดนตรีทั้งระบบเลยนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ การที่เราใช้ Wireless สิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือระบบการจัดการหลังบ้านที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการสแกนสัญญาณนะครับรวมไปถึงการจัดสรรความถี่นะครับ เราใช้โปรแกรมของ Shure นะครับ เป็น Shure Wireless Workbench นะครับเวอร์ชันล่าสุด ประกอบกับเรายังใช้ AD 600นะครับ Spectrum Analyzer เพื่อสแกนย่านความถี่ที่เหมาะสม แล้วก็ส่งไปยังโปรแกรม Wireless Shure Workbench ทำงานร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ ถึงแม้ลำโพงจะดีแค่ไหนก็ตามนะครับ ในทางปฏิบัติเนี่ยคุณไม่สามารถนำลำโพงไปทดสอบในสถานที่ต่างๆ ได้อย่างสะดวก ในส่วนของ JBL เนี่ยมีโปรแกรม Simulation ชื่อว่า Venue Synthesis นะครับ เป็นการทำนายแล้วก็ prediction สภาพเสียงที่อยู่ในสถานที่นะครับ ในรูปแบบของ3มิติ ซึ่งคุณจะสามารถทำการวางแผนนะครับ pre-production ตำแหน่งของสถานที่ รวมไปถึงคุณสามารถนำลำโพงโมเดลที่คุณจะทำงานจริงนะครับ มาจำลองเหตุการณ์เพื่อดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ในส่วนของความแม่นยำหลาย ๆ ครั้งที่ได้ลองใช้แล้วก็มาลองวัดค่าจริงนะครับ มีความใกล้เคียงกันสูงมากนะครับ ในส่วนของ delay spreading นะครับทำให้เราเห็นว่าในตำแหน่งต่าง ๆ เนี่ยจะเกิดการ slap ของ delay เนี่ยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะใน venue ที่เป็นระบบปิดหรือเป็น indoor นะครับ การสะท้อนของผนัง หรือการสะท้อนของหลังคาหรือพื้นต่างๆ ก็ตามนะครับ มักจะก่อให้เกิดการได้ยินที่เรียกว่า slap สิ่งที่ System Engineer จะทำก็คือเราก็จะทำการวางแผนว่าเราควรจะต้องเติมลำโพงตำแหน่งเสริมต่างๆเนี่ยตำแหน่งไหน เพื่อให้ลดโอกาสในการเกิด slap delay ให้ได้น้อยที่สุดครับ สำหรับงานนี้นะฮะลำโพงเอาเข้าจริงก็คือมากเกินพอ แต่ถามว่าทำไมทาง PC Land Sound เลือกที่จะมีลำโพงตำแหน่งเสริมในด้านหลังหรือ delay นะครับ เพราะว่าเราต้องการให้ Direct Sound มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ลดการรู้สึกถึงการ slap ในส่วนของผู้ชมทางด้านหลังเวทีนะครับ เสียงที่ดีมันไม่ใช่แค่ดังอย่างเดียวครับ แต่เราจะต้องคำนึงถึงความเป็น High Fidelity ในงานของ Live Sound หรืองานสเกลขนาดใหญ่นะความยากอยู่ที่ลำโพงมันมีจำนวนเยอะ แล้วก็ตำแหน่งของห้องมีการสะท้อนเกิดขึ้นได้ค่อนข้างสูงนะครับ ปัจจัยเนี้ยก็ทำให้เราจำเป็นจะต้องคำนึงถึงอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อให้แก้ไขอุปสรรคในการได้ยินนะครับ และผลลัพธ์ที่ได้สุดท้ายคือผู้ชมทุกคนรู้สึกถึงความสุนทรียะ นั่นคือ High Fidelity ครับ